ในตอนแรกที่เห็นโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะต้องไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลในเกม เอฟ เอ คัพใครๆก็คิดว่าเป็นเวรกรรมของทีมปีศาจแดงนะครับที่ต้องเจอกับงานหินหลังจากที่เพิ่งเสร็จศึกแดงเดือดมาหยกๆครับแต่หลังจากที่รูเบน อโมริมได้แสดงให้เห็นนะครับว่าปีศาจแดงยังคงเป็นทีมที่มีพลังแฝงด้วยการไปเสมอกับลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์มาได้ทีมที่ต้องหวั่นไหวก็กลับเป็นอาร์เซนอลครับมิเกล อาร์เตต้าได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมที่จัดการกับทรัพยากรนักเตะในทีมได้เป็นอย่างดีนะครับใช้ประโยชน์จากศักยภาพของนักเตะได้อย่างเหมาะเจาะแต่ในเวลานี้อาร์เซนอลกลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่หมิ่นเหม่เมื่อพวกเขาปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังการตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบสามด้วยการแพ้จุดโทษต่อทีมปีศาจแดงถือว่าเป็นผลต่อเนื่องมาจากความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิล ศูนย์สอง ในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นครับในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาก็ยังตามหลังลิเวอร์พูลทั้งที่ลงเล่นมากกว่าหนึ่งนัดเหตุผลที่เห็นด้วยตาเปล่าก็คือการขาดนักเตะที่มีประสิทธิภาพในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ นับตั้งแต่ที่ได้ไคฮาแวร์ตและก็แกเบรียลเชซุสมาร่วมทีมการซื้อศูนย์หน้าของอาร์เซนอลก็ดูเหมือนว่าจะถูกพับโครงการใส่ตู้ไปเลย อาร์เซนอลมีโอกาสยิงนิวคาสเซิล ยี่สิบสาม ครั้งนะครับแต่ว่าเข้ากรอบแค่ สาม ครั้งเท่านั้นและยิงแมนยูไนเต็ด ยี่สิบหก ครั้งเข้ากรอบ เจ็ด ครั้งใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีโดยที่การยิงทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษถึง ยี่สิบสอง ครั้งครับและทีมปืนใหญ่ยังได้บอลในเขตโทษของทีมปีศาจแดงถึง ห้าสิบห้า ครั้งตัวเลขนี้บอกอะไรได้หลายอย่างมากครับเรื่องที่น่าคิดต่อไปก็คือสองเกมนี้นอกจากอาร์เซนอลจะยิงได้แค่ประตูเดียวแล้วประตูนั้นก็ยังมาจากเกเบรียล มากัลเยสซึ่งเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกต่างหากครับและเพื่อตอกย้ำถึงการด้อยประสิทธิภาพในเกมบุกของอาร์เซนอลก็คือการที่แมนยูไนเต็ดต้องเล่นในช่วง ยี่สิบเก้า นาทีสุดท้ายของเวลาปกติและต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีโดยที่ไม่มีเดียโก้ดาโลที่โดนใบเหลืองแดงตั้งแต่นาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับอาร์เซนอลไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้าที่แท้จริงนะครับเชซุสเคยเป็นความหวังตอนที่อยู่กับแมนซิตี้แต่ตอนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาปล่อยเขาให้อาร์เซนอลตอนนั้นเขาก็โรยราไปแล้วครับส่วนฮาแวร์ตที่ยืนในตำแหน่งนี้ให้กับอาร์เซนอลก็เพราะว่าอาร์เตต้าเห็นว่าฮาแวร์ตพอจะยิงได้พอเปิดให้เพื่อนได้พอจะมีส่วนร่วมกับการทำประตูได้แต่ทั้งหมดก็คือพอเล่นได้เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อเป็นศูนย์หน้าอย่างแท้จริงครับเมื่อช่วงซัมเมอร์นะครับเบนจามินเซสโกของ แอร์ บี ไลป์ซิกคือเป้าหมายหลักที่มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะย้ายมาโดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์และอีกคนที่มีข่าวจะซื้อก็คือวิกเตอร์โยเคเรสศูนย์หน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ว่าอาร์เตต้ากลับเลือกที่จะเสริมแนวรับเพื่อให้มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับด้วยการซื้อริคาโดคาราฟิออรีกองหลังทีมชาติอิตาลีมาจากโบโลญญาด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์และมิเกลโมเรโนมิดฟิลด์จากเรอัลโซเซดัดที่ไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์เกมโดยธรรมชาติแต่กลับเอามาเสริมทีมเพื่อเป็นตัวแทนของมาร์ตินโอเดการ์ดในยามฉุกเฉินซึ่งรายนี้ทีมปืนใหญ่ก็ต้องจ่ายค่าตัวไป สามสิบสองจุดหก ล้านปอนด์ครับการเสริมแนวรุกรายเดียวของอาร์เซนอลก็คือการไปยืมบราฮิมสเตอร์ลิงที่เป็นส่วนเกินของเชลซีในช่วงนาทีสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ครับซึ่งใครๆก็มองว่า นั่นไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นแค่การแก้หน้าที่โดนแฟนบอลด่าว่าไม่ยอมเสริมเกมรุกเลย สเตอร์ลิงลงเล่นไปแล้ว สิบสอง เกมนะครับ ยิงไปได้แค่ประตูเดียว แม้ว่าเขาจะพยายามจะโชว์ผลงานให้เข้าตาอาร์เตต้าในช่วงที่บูกาโยซาก้ายังเจ็บอยู่ แต่ก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยครับ ส่วนฮาเวสครับเขาเคยเล่นไปกองหน้าก็จริง แต่นั่นก็ไม่ใช่ตำแหน่งโดยธรรมชาติ เพราะว่าศูนย์หน้าธรรมชาติจะไม่พลาดในจังหวะโล่งๆหน้าประตู อย่างในเกม เอฟ เอ คัพกับทีมปีศาจแดงแน่นอน หรือตอนยิงจุดโทษเพื่อการตัดสินเข้ารอบก็ยังพลาดอีก จึงไม่แปลกใจนะครับที่แฟนบอลจะมองว่าเขาคือจุดอ่อนของเกมบุก ในเกมกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ฮาเวสมีโอกาสยิง ห้า ครั้งในกรอบเขตโทษ และได้บอลในกรอบอีก สิบเอ็ด ครั้งครับและยังมีจังหวะที่ได้โหม่งโล่งๆหน้าประตูนิวคาสเซิลนะครับ เพื่อเป็นลูกตีไข่แตกในเกมคาราบาวครับ แต่กลับโหม่งพลาดไปโดนหัวไหล่ทำให้เขากลายเป็นศูนย์หน้าที่พึ่งพาอะไรไม่ได้ครับ และตอนนี้อาร์เตต้าก็ยิ่งเจอปัญหาหนักเข้าไปอีกครับ เพราะว่านอกจากชาก้าจะต้องพักเป็นเดือนแล้ว ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีอย่างเอธานวานเนรี่ก็ยังเจ็บไปอีกคนหนึ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเชซุสที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติแท้จริงคนเดียวของทีม แม้ว่าจะ drop ลงไปเยอะหากเทียบกับตอนที่อยู่กับแมนซิตี้เขาก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังที่เจอกับแมนยูไนเต็ด อาร์เตต้ายอมรับว่าเชซุสเจ็บอีกแล้วนะครับจนต้องเปลี่ยนออก แล้วก็ต้องมาคอยลุ้นนะครับว่าในสุดสัปดาห์นี้เขาจะกลับมากู้สถานการณ์ให้กับทีมได้หรือเปล่า ช่วงสองฤดูกาลมานี้นะครับ อาร์เซนอลเป็นที่กล่าวขานอย่างมากในเรื่องการทำประตูจากลูกตั้งเตะ จากผลงานการโค้ชของนิโคลัสโยเวอร์ ที่มีคนไปเขียนรูปของเขาไว้ที่กำแพงนอกสนามเอมิเรตแล้วครับ หกสิบสอง ประตูที่อาร์เซนอลได้มาในฤดูกาลนี้นะครับ มี ยี่สิบ ประตูที่มาจากลูกตั้งเตะหรือว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่ได้มาทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งจุดโทษด้วยนะครับ แต่ในช่วงหลังประตูเหล่านี้ก็เริ่มจะฝืดเคือง เพราะว่าคู่แข่งก็เริ่มจะจับทางได้บ้างแล้วครับ ทีโอ วอลคอต อดีตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันก็เหมือนกับที่หลายคนเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลต้องเร่งหาศูนย์หน้าให้ได้ เพราะว่าถ้าได้มามันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยครับขณะที่เพื่อนร่วมทีมทำเกมมาได้แทบตาย แต่พอบอลไปถึงฮาแวร์ตซึ่งเป็นศูนย์หน้าจำเป็นที่เล่นเหมือนไม่มีความจำเป็น เขาก็กลับยิงทิ้งยิงขว้าง แบบนี้เป็นใครก็ท้อครับ แต่ถ้าจะให้ตัวเองกลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ อาร์เตต้าต้องรีบลงมือครับ ตอนที่น่าจะซื้อเซสโก้มาได้ง่ายๆ พวกเขาก็ปล่อยให้นักเตะได้ต่อสัญญา ห้า ปีกับไลป์ซิกนะครับ ส่วนโยเคเรสที่ถ้าเดินหน้าเต็มที่ตั้งแต่ซัมเมอร์ก็คงจบไปแล้ว แต่ตอนนี้พออาโมริมไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เขาจะย้ายไปอยู่กับนายเก่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวกับอาร์เซนอลมานานแล้วก็คืออเล็กซานเดอร์อิซัก และเขาก็ได้แสดงให้อาร์เตต้าได้เสียดายว่าเขาได้พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปแล้วนะครับ ถ้าเมื่อ สาม ปีก่อนยอมจ่ายให้เรอัลโซซิดัด หกสิบ ล้านปอนด์ก็สบายไปแล้ว แต่ว่าถ้าตอนนี้จะซื้อจากนิวคาสเซิลก็คงโดนค่าตัวเป็น double อย่างแน่นอนครับ อาจจะมองกันในอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับว่าเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้อาร์เซนอลก็ยิงไปแล้ว สามสิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งน้อยกว่าที่ลิเวอร์พูลยิงไปเพียงแค่ แปด ประตูเท่านั้น แต่ก็ยิงได้เท่ากับเชลซีที่ลงทุนไปอย่างมหาศาล จะมีเพียงแค่สเปอร์เท่านั้นนะครับที่ยิงได้มากกว่าเขาที่ สี่สิบสอง ประตูครับ หากมองกันในมุมของผู้ลงทุนนะครับ เท่าที่ทำได้ในตอนนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่หากมองย้อนกลับไป สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลต้องพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เพราะว่าไม่มีศูนย์หน้าที่พึ่งพาได้ไม่ใช่เลยครับ ตอนซัมเมอร์ที่ร้อนพอเหมาะกับการของงบซื้ออาร์เตต้าก็เอาไปใช้ทางอื่นซะ แล้วก็ฝืนใช้ฮาแวร์ตกับเชซุสที่ไปได้ไม่สุดสักคนหนึ่ง ผลก็คือไม่ได้แชมป์ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าพวกเขาได้ลงทุนอย่างสูญเปล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ